สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับผมตอนเช้าๆนะครับ ของวันที่แปด เมษายนหกห้านะครับ วันนี้พามาดูโคกหนองนาวันที่สองนะครับ วันนี้น่าจะจบนะครับ นี่ปลาวิ่งมาหาเลยครับ เห็นเงาเราเดินมามันก็วิ่งมาหา มันนึกว่าเราเอาอาหารมาให้นะครับ ดูปลานิลตัวเบ้อเร่อเลย เยอะมาก ปลานิลกับปลาดุก เดี๋ยวไปดูเจ้าเบียร์ ขุดโคกหนองนาวันที่สองนะครับ วันนี้น่าจะจบนะครับ นี่เขาขุดเป็นหลุมขนมครกเอาไว้นะครับ แล้วเขาก็ปลูกมะละกอนะครับ อยู่บนจอมเลยครับ งามนะครับมะละกอดูนะครับ ปลูกอยู่บนจอมนะครับ ครับ ไล่ตั้งแต่ข้างล่างมาเลยนะครับ นู่นไล่มาไล่มาเลย อันนี้ก็ตอนเช้าครับ ไปเจอหินนะครับ หินทรายไปไม่เป็นเลยครับ นี่ <laughs> โอ้ หินทรายตัวนี้ถ้าไปย่อยนะครับ เอาไปผสมคอนกรีตได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทรายสวยมากเลยครับ นี่ นี่นะครับ ดูเม็ดทรายเพื่อนๆดูนะ เป็นทรายแดงนะครับ นี่ เอาไปย่อยนะครับ นี่ครับ เอาไปย่อยได้เลยครับ นี่ นี่ครับ เป็นทรายนะครับ ที่มันทับถมมาเป็นเวลานานมันแข็งนะครับ ถ้าเราไปย่อยได้นะ เอาไปผสมคอนกรีตได้เลยครับ นี่ครับ ทรายแดงทรายขาวนะครับ นี่ครับ ทรายล้วนๆเลยนะครับ เพียงแต่มันเป็นก้อนนะครับ นี่ครับ แล้วบีก็ออกแล้วครับ นี่ นี่ครับ บีก็ออกแล้วครับ เป็นเม็ดทรายเลยนะครับ นี่ นี่ เจ้าเบียร์ขุดไล่ไปโน่นแล้ว วันนี้น่าจะจบครับ วันหนึ่ง แต่วันนี้ผมเอาอ้อยสุพรรณห้าศูนย์มาฝากเขาด้วยนะครับ อยู่ท้ายรถยังไม่เอาลงนะครับ จะเดินมาดูก่อน คันบ่อเล็กเกิน น่าจะปรับให้มัน ต่ำลงไปอีก ผมว่า เอาดินฝั่งนี้ไปไปใส่ ดินสวยอยู่นี่ ดินดีอยู่ เต็มวันหรือเปล่าวันนี้ วันนี้มันจะเต็มวันหรือเปล่า น้ำมันไม่ได้เติมนะครับให้เจ้าเบียร์ออกมาก่อน แต่ผมซื้อสำรองติดรถมาด้วยอยู่ สงสัยจะไม่ได้เติมแหละเมื่อเช้า น้ำมันมีอยู่สองร้อยลิตรอยู่บ้านผมซื้อสำรองไว้ผมซื้อไว้แล้ว เห็นว่าน้ำมันเหลืออยู่แปดขีด สงสัยจะไม่ได้เติม หินล้วนๆเลยครับ หินเยอะมากหินทราย อยู่บนโคกเลยครับ โคกจริงๆเลยครับโคกหนองนาโคกจริงๆเลย ปั้นโคกเป็นนานะครับ ไปตามจินตนาการของเจ้าของที่นะครับ ทำไปเรื่อยสั่งไปเรื่อยนะครับ ทำตามคำสั่งนะครับ เอาแบบ ตามใจเจ้าของที่เลยครับ เอาแบบไหนก็ได้ นะครับ จัดให้เลยครับ เอาแบบไหนก็ได้จัดให้เลย ขุดแบบมั่วๆนะครับ ขุดแบบมั่ว ก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ขุดแบบมั่วๆดูดีไปอีกแบบหนึ่ง ขุดนี่เสร็จเดี๋ยวผมไปขุดคลองต่อนะครับ ผมให้เจ้าเบียร์ไปขุดคลองต่อ ถ้าไม่ไป ขุดเจ้าอื่นก่อนนะครับ เพราะว่า เขามีกุญแจรถแมคโครอยู่สามคันตอนนี้ เขามีอยู่น้ำพองสองคันนะครับ โกเบคันหนึ่งแล้วก็ ทูมิโตโม่คันหนึ่งนะครับ แต่มันไม่ค่อยมีงานนะครับ ถ้ามีงานเขาก็ไปขับครับ คนอะไรกุญแจและแมคโคร สามดอกนะครับ ขับแมคโครสามคันนะครับ เดินสายรับจบ จกอย่างเดียวนะครับ จกอย่างเดียวพี่น้อง ผู้เดียวมีกุญแจและแมคโครสามดอกสามคันนะครับ สามค่ายสามยี่ห้อ ซูมิโตโมโกเบโคแคท เดินสายรับจ้างจกอย่างเดียวครับ คนขับรถ ที่แท้ มีกุญแจขับย่ำใดก็ได้นะครับ เขาจะมีงาน มีงานก็ไปขับเลย น่าจะเป็นคันนี้เล็กสุดนะครับ เขาขับมีแต่รุ่นสองร้อยนะครับ มาขับรถเล็กมันก็เร็วนะครับ รถใหญ่มันช้าหน่อย รถใหญ่เจองานใหญ่ ดักน้ำเอาไว้นะครับ ดักน้ำเอาไว้ ทำเป็นคันล้อมดักน้ำ เขาจะเปิดน้ำไว้ข้างบนนู่นนะครับแล้วปล่อยลงมาเลยครับ นู่นอยู่ข้างบนนู่นนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำลงมา น้ำเยอะครับข้างล่าง สระใหญ่ครับสระไอของหมู่บ้านนะครับ เนื้อที่ห้าสิบไร่นะน้ำล้วนๆเลยครับ สบายเลยครับ ทำเกษตรกรรมสบายเลย บริเวณนี้เพราะว่าเขามีน้ำ มีน้ำเยอะครับน้ำเพียงพอ สบายเลย ข้างล่างเป็นลูกรังนะครับ ข้างล่างเป็นลูกรัง ข้างบนเป็นดินเหนียว น่าจะขุดร่องยาวเลยโอ้โห ดูไกลๆเหมือนบุ้งกีเล็กนะครับแต่มาดูใกล้ๆก็สมส่วนนะครับ โอเคอยู่ ตรงนี้น่าจะจบครับ เห็นโป๊กเลยครับ หินล้วนๆครับข้างล่าง อืม หินทรายนะครับ หินทรายไม่ใช่หินดาน หินทราย พอดีผมไปทำเอาไอ้ที่ อ่ากันตรงข้างหน้านะครับ ไปชุบโครเมียมนะครับแล้วไปเจอแสงอาทิตย์มันสะท้อนตานะครับ เดี๋ยวต้องไป ทำกลับคืนนะครับหรือไม่ก็สติกเกอร์มาติดข้างบนนะครับ ต้องเอาสติกเกอร์มาติด ไม่ให้มันสะท้อนเข้าตานะครับ ไปชุบโครเมียมเราไม่รู้นะครับ ทีนี้ไปเจอแสงอาทิตย์สะท้อนเข้าตามองไม่ค่อยชัด มองไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยวต้องไปแก้ไขใหม่ ต้องเอาสติกเกอร์ ซื้อพลาสเตปไปติดไว้นะครับ ไม่ให้มันสะท้อนเข้าตานะครับ คนขับต้องพกแว่นตามาด้วย มันสะท้อนเข้าตาครับ เพราะว่าเราหันหน้าเข้าดวงอาทิตย์พอดี สะท้อนเข้าตาเรา วันนี้ก็จบแล้ว นี่ข้างล่างครับขุดจากข้างล่างไล่มาเลยครับ วิวดีมากบรรยากาศดีมากครับแถวนี้ สุดยอดเลย โคกหนองนา เขาขุดไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะครับแต่ว่า ไม่รู้ยังไงคนเจ้าขุดเดิมที่เขามาขุด เขาก็ไม่มาขุดให้แล้ว เขาก็เลยไปเห็นแมคโครผมจอดอยู่ที่บ้าน เขาผ่านไปที่บ้าน ก็เลยมาถามว่ารับจ้างไหม ผมเลยบอกว่ารับ เขาก็เลยให้พาผมมาดูพื้นที่นี่ปลาว่ายมาแล้ว เห็นคนไม่ได้ครับเห็นคนว่ายมาหาเลยนึกว่า เอาอาหารมาให้นะครับ นี่ นี่ครับ น้ำใสนะครับแกบอกว่าไม่ได้สูบลงมาในสระนี้นะ แกสูบใส่ข้างบนนู้นแล้วก็มันก็ซึมลงมานะครับ น้ำซึมลงมาอยู่เองนี้นะครับ หลังจากนั้นแกก็จะปลูก เนี่ยครับ มีพวกฝรั่ง ครับ ฝรั่งขนุน แตงกวานะครับนี่เริ่มปลูกใหม่แล้วครับ นี่ครับ ไอ อ่างเขาจะเยอะมากครับ นี่ครับ ทำเป็นช่วงๆไว้เลยนะครับฝั่งนู้นก็มีหลายอ่างนะครับ มีเกือบสิบอ่างนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้สูบใส่นะครับมันซึมลงมาเองนะครับ เขาสูบใส่แต่ข้างบนนะครับแล้วก็ซึมลงมาก็ซึมนี่นะครับถ้าล้นก็ไปนู่นนะครับลงข้างล่างอีกก็ทำดักไว้หมดแล้วครับนี่ ทำดักไว้หมดแล้ว เป็นโคกหนองนาของแท้เลยครับนี่ ใครมีที่น่าทำนะครับ น่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับนี่ปลานิลมา ดูนะครับ มาเต็มเลย น่าเอาเป็นแบบอย่างครับ เดี๋ยวไปดูข้างบน วันนี้น่าจะจบนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช้เวลาไปสักกี่ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานได้หกชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ ผมเอาพันอ้อยมาให้อยู่ อยู่อยู่ท้ายรถเดี๋ยวจะเอาลง โอ้ได้ลึกอยู่นี่ วันนี้ขุดได้ลึกอยู่ ออกน้ำเลย ออกน้ำเลยเพื่อนๆดูนะครับนี่ครับ น้ำออกบนโนน เออก็ท่าอยู่ นี่น้ำออกเลย มันคงซึมมาจากข้างบนนะครับ ก็ปล่อยน้ำเข้าในสระใหญ่ ครับ โคกหนองนา นี่ก็ปลูก หอมนะครับ ปลูกต้นหอม นี่เป็นขนุน นี่เป็นมะขาม นี่ครับ นี่ก็สูบโซลาร์เซลล์มานะครับ ดูปลามาเพียบเลยครับ ปลาเห็นเงาคนไม่ได้นะครับวิ่งมาหาเลย นึกว่าจะมีอาหารกิน นะครับ ปลาเยอะเลยครับ ปลาเพียบเลย โอเคครับคลิปนี้พาเพื่อนมาชมโคกหนองนา ของลูกค้านะครับเขามาขุดเพิ่มเติมนะครับ วันนี้น่าจะจบครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ